DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
ร่วมพูดคุยนะคะกับทางด้านของตลาดหุ้นฮ่องกงกับทางคุณเดชธนาฟางสะอาดผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์นะคะจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เหมยครับสวัสดีทุกคนครับ
ค่ะก็ตลาดดูยังไม่ค่อยสู้ดีโดยภาพรวมนะคะ
<laughs>
ค่ะกลยุทธ์ต่อเนื่องยังไงดีและยังพอจะมีหุ้นตัวไหนที่ดูแล้ว downside risk จำกัดมีโอกาสที่จะสามารถเข้าไปจับจังหวะเก็งกำไรได้บ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยหุ้นทุกตัวเนี่ยมันเข้าโซนที่เขาเรียกว่าขายเยอะเนาะลงมาโซนต่ำราคาอยู่ในโซนรับเนี่ยหลายตัวสวยๆเยอะเลยนะครับวันนี้จริงๆเราเลือกตัวหนึ่งขึ้นมาคือตัวไบดูนะแต่เขาอ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ9888นะครับ ราคาอยู่ตรงที่โซนบริเวณโซนรับเลยนะครับโซน support ข้างล่างเนี่ยประมาณ115นะครับ115เหรียญดอลลาร์ของฮ่องกงนะครับตรงโซนนี้ถ้าไม่หลุดไม่ลงแล้วเกิดสัญญาณการกลับตัวซึ่งจริงเมื่อวานเขาเกิดการกลับตัวแล้วล่ะมันมีโอกาสที่จะลุ้น rebound ขึ้นก่อนแล้วก็จากการที่ในภาพรวมเนี่ยตลาดลงมาตลอดเนี่ยคิดว่าเร็วๆเนี่ยครับน่าจะเกิดการ rebound หรือว่าเกิดการจบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนระวังก่อนเพราะว่าวันนี้ในภาพของตลาดรวมเนี่ยก็ยังคงทำ new low ต่อเนื่องนะตอนนี้ฮั่งเส็งฟิวเจอร์เนี่ยก็ลงไป test โซน low ข้างล่างอีกซึ่งถ้ามันหลุดอีกมันจะลงอีกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคือ ในกลยุทธ์ภาพทั้งหมดเลยเนี่ยจริงๆแล้วฝั่งซื้อ put ยังคงได้เปรียบทั้ง ทุกการกระทำเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับแต่ใครที่จะเป็นลักษณะของการที่มาซื้อเป็นฝั่ง call ไม่ว่าจะเป็น index หรือว่าจะเป็นหุ้นสต็อกรายตัวครับผมแนะนำให้อาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงหรือเป็นลักษณะของการ ซื้อสะสมซื้อ เชิงลงทุนซึ่งบางทีเนี่ย DW มันอาจจะเป็น product ของการเก็งกำไรอะเนาะเพราะฉะนั้นคือแนะนำให้ช่วงนี้ฝั่งซื้อ call อาจจะต้องระมัดระวังเทรดก็ใจเย็นๆนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็คนที่มี put อยู่เนี่ยก็คุณสามารถ let profit run ได้ในกรณีที่ถ้ามีตัวที่ถืออายุยาวนานพอสมควรอย่างเงี้ยก็คือคุณก็สามารถ let profit run ไปก่อนจนกว่ามันจะหยุดทำ new low เกิดการ rebound เกิดแท่งสัญญาณซื้อกลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยปิดทำกำไรก็ได้นะครับก็วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับก็คือจริงๆหุ้นเนี่ยน่าสนใจหลายตัวเนาะแต่ว่าตัวที่เราแนะนำตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่อยู่สาย tech นะครับเราจะเริ่มเห็นสาย tech เริ่มแข็งพอสมควรเหมือนกันก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าแล้วตลาดดีขึ้นแล้วก็มีหุ้นตัวไหนที่สวยงามเราก็จะมาแนะนำเพิ่มอีกทีครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับกลยุทธ์ในช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้สวัสดีค่ะนะก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะก็สามารถที่จะเล่นเก็งกำไร
ครับพี่เหมยครับสวัสดีครับ
trading ระยะสั้นนะคะเพราะว่าในเชิงของภาพกราฟเทคนิคเนี่ยถือว่ามี downside risk จำกัดแล้วมีการเด้งขึ้นมามีโอกาสที่จะกลับตัวไปต่อได้นะคะมี2ตัวของค่าย28 Macquarie นะคะคือมีตัวเดียวแต่ว่ามีซีรีส์2ซีรีส์นะคะก็คือตัวของ BIDU 28C 2210A ค่า Gearing 8 Sensitivity 313 และ BIDU 28C 2302A นะคะค่า Gearing 4.8 Sensitivity 0.13 นะคะก็สามารถเทรดนะคะในฝั่งของ long call ได้นะคะเก็งกำไรขาขึ้นในภาพระยะสัปดาห์นี้ย้ำว่าเป็นการ trading ในระยะสั้นนะคะเพราะว่าตลาดยังคงมีความผันผวนอยู่นั่นเองนะคะก็ท่านนักลงทุนสามารถที่จะเทรดนะคะตัว DW นะคะทั้งในฝั่งของ ตลาดภาพรวมดัชนีห่างเสงนะคะห่างเสงเทคนะคะหุ้นรายตัวของฝั่งตลาดห่างเสงนะคะรวมไปถึงในฝั่งของ ตลาดหุ้นไทยก็จะมีตัวของ Set 50 นะคะแล้วก็ตลาดสหรัฐอเมริกามีดาวโจนส์นะคะ NASDAQ S&P 500 Index กับ Macquarie DW28 ได้เลยนะคะมีทั้งฝั่งขาขึ้นคือ long call แล้วก็ฝั่ง put นะคะสามารถเล่นได้ทั้ง 2 ฝั่งเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะคะที่จะช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้ท่านนะคะแล้วก็ช่วย บริหารจัดการให้ท่านมีทางเลือกในการลงทุนมากยิ่งขึ้นด้วยยิ่งภาวะตลาดขาลงก็เก็งกำไรขาลงก็สามารถทำกำไรได้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ต้องเรียนรู้ค่ะสามารถที่จะศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมได้สแกน QR Code ข้างจอหรือ Search @thaidw นะคะอีกหนึ่งช่องทางที่จะติดตามได้คือทางเว็บไซต์นะคะ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com